สวัสดีสบายดี วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูมังคุดนะทุกคน เพราะมังคุดของเรานี่ก็คือ ทุกคน อันนี้ก็คือใบแก่นะทุกคน มังคุดใบแก่ เราจะพาพี่น้องเข้ามาดู การมังคุดออกดอกของ ช่วงนี้และเดือนนี้ก็จะเป็นสองสถานะใบ ก็คือใบแก่ แก่จัดแก่แบบอายุ6 เดือนขึ้นไปค่ะ แล้วก็อายุ3 ถึง 4 เดือน ก็คือใบเพสลาดใบแบบ ประมาณ3 เดือนถึง 4 เดือนอ่ะ มันก็คือมันไม่ได้แก่จัด แล้วก็ไอสถานะอ่อนจัดเราไม่ต้องไปพูดถึงมัน มันใช้เวลาอีกหลายเดือนเนาะ วันนี้เราจะพาเข้ามาดูทุกคน ก็คือต้นนี้เขาเป็นใบที่แบบเขาแก่จัดเลยนะ เขาแก่เนี่ยเขาออกมาเขาก็มีทั้งใบและดอกทุกคน มันก็ที่แรกนะเราก็คิดว่าเขาจะออกมา ให้ดอกเต็มต้นเลยไม่ใช่ทุกคน ขนาดเนี้ยไอตัวนี้เนี่ย นี่แม่น้องไอติมให้ดูวันนั้นนะ ตอนแรกเขาจะออกมาเป็นดอกนะ สุดท้ายเขาเปลี่ยนแปลงเป็นใบได้เนาะแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีดอกให้เราอยู่นี่ ดอกเขานี่ นี่ อันนี้ก็คือพ้นเลยทุกคน อันนี้ก็คือนี่ แบบนี้กันเนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นใบได้แม่น้องไอติมจะพามาดู มีอยู่วันนั้นน่ะแม่น้องไอติมพาเพื่อนๆเข้ามาดูต้นนี้ ตอนแรกนะเพื่อนๆ ออกมาแบบโหต้นนี้ดกมากคือคนน่าจะดกมาก ก็คือ ไม่เห็นเป็นใบเลยนะทุกคน ก็ปริ้มออกมาเป็นดอกหมดเลยนะ แต่ว่าเขายังไม่พ้นเขายังเป็นปากนกแก้วเนาะ แต่ว่ามาในวันนี้ทุกคนเรามาดูแต่เราก็ยังมีนี่ทุกคน อันนี้เราก็ถือว่าได้ดอกอยู่นี่ อันนี้เป็นดอกเขาเนาะ อันนี้น่ะ เนี่ย เขาจะเป็นดอกนะ แต่สุดท้ายเขาเป็นใบ เห็นไหมเนี่ยเขาออกมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ตอนแรกจะเป็นดอกแท้ๆ กลายมาเป็นใบ ก็คือ ช่วง 2-3 วันเนี่ย เดือนธันวาคมเนี่ย ช่วงวันที่ ก่อนจะถึงวันที่ 10น่ะ ประมาณ วันที่ 8หรือที่ 9อ่ะเขาความชื้นเขาเข้ามาทุกคนเขามีหมอกตอนเช้าหลายวันเลย แล้ววันนี้มังคุดเราก็เลยเปลี่ยนแปลง จาก ใบก็เป็นดอก แต่เขาต้นนี้เขาก็มีทั้งใบและดอกค่ะว่าแล้วก็ มันก็ครึ่งต่อครึ่งทุกคนก็ถือว่าโอเค ถ้ามังคุดออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ มันก็ มีดอกมั่งใบมั่งปนกันไปเนาะเนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นดอก อันนี้ก็เป็นดอกอ่ะเราจะพาไปดูอีกแบบหนึ่งทุกคน เนี่ยส่วนกลุ่มนี้ที่เราจะพาเพื่อนๆมาดู อันนี้ก็เขาเป็นใบเพสลาด ใบแบบไม่ได้แก่จัดเนาะ อันนี้ เราจะให้น้ำยังไง หรือยังไงก็เขาไม่ออกหรอกไม่ออกใบทุกคน เขาก็จะออกดอกของเขามาเรื่อยๆเนี่ยเหมือนใบอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ออกเนี่ยเดี๋ยวจะพาดูทุกคนพาดูใกล้ๆดูอีกตัวนึงนะทุกคนอันนี้ก็คือ ใบที่เขาแก่ถ้าเขาแก่จัดๆนะเขาจะออกมาเป็นไข่เลยทุกคนเนี่ย ตอนที่เขาแทงดอกเราไม่ได้เขาไม่เป็นปากนกแก้วนะเขาจะออกมาเป็นไข่ออกมาเลยทุกคนหลุดออกมาเป็นไข่มาเลย อันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะทุกคนอันนี้สำหรับใบเทสลาดอะใบอ่อนติดแก่เนี่ยเขาจะออกมาเนี่ยอย่างต้นนี้ดกเหมือนกันนะทุกคนก็ไม่เป็นใบทุกคนเพราะว่าใบเขาหนาด้วยเนี่ยใบเขาจะแตกต่างกันถ้าเป็นใบแก่จัดนะใบเขาจะเหลืองใบเขาจะแก่ดำๆเมี่ยมๆอ่ะ ต้นนี้ก็ถือว่าเนี่ยเขาออกมาแบบนี้ทุกคน เนี่ย ทั้งต้นเลย เป็นอย่างนี้ แต่มาดูอีกต้นนี้ทุกคนมาดูอีกต้นนี้ อันนี้คือเขายังอ่อนอยู่ต้องใช้เวลาอีกประมาณ2 เดือนหนุ่มเผลอๆหลังปีใหม่ คือเขาถึงจะออกได้นะทุกคนต้นนี้นะ เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เขาได้มัน2 เดือน2 เดือนนี่ใบเขายังอ่อนอยู่เนี่ยเป็นแบบนี้คือไม่ใช่ใบเพสละแหละคือว่ายังอ่อนอยู่เราต้องให้น้ำเขาอัดน้ำเขาอัดปุ๋ยเข้าไปเขาจะทันเพราะหลังปีใหม่อ่ะ เขาก็จะออกดอกได้เพราะว่า อยู่ประมาณ4 เดือนหรือ3 เดือนนี้เขาออกได้ทุกคนออกดอกได้สำหรับรุ่นนี้นะ นี่ ตอนนี้มังคุดที่สวนเราก็จะมีอยู่ สถานะแก่จัด ที่แก่จัดไม่ต้องพูดถึงแล้ว ที่แก่จัดอ่ะ นี่คือแม่น้องไอติมพามาดูแก่จัดนะทุกคนที่แรกว่าไม่พูดถึงแล้วก็ต้องพูดถึงเขาถ้าเขาออกมาอย่างเงี้ย เขาออกมาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นใบออกมาเลยนะใบติดดอกมั่งทุกคนติดดอกแต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าเขาเป็นใบที่แบบ ใบเขาบาง เขาไม่สมบูรณ์ ก็คือว่า นั่นว่าแล้วก็เห็นแล้วทุกคน เห็นใบนะใบก็แลบออกมาแล้วทุกคน ก็ เราจะได้ดอกเขาถึง20 โลไหมล่ะต้นเนี้ยต้นใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่แน่เราก็ยังเดาเหตุการณ์ไม่ถูกอยู่ทุกคนแต่บางทีอยู่ข้างล่างเราไม่เห็นแต่เขาจะเอาไปออกอยู่ตรงยอด ให้เราก็คือถ้าออกมาก็ถึงใบและดอกรวมกันไปเลยทุกคน ก็คือครั้งเดียวตุ้มเลยก็คือไม่ต้องไป กักน้ำอะไรแล้วแบบเนี้ยเขาถึงเวลาเขาแล้วไง ถึงเวลาที่เขาจะออกแล้ว เราห้ามเขาไม่ได้ก็คือปล่อยเขาไปเลยเราอัดน้ำให้เขาเขาก็ออกไม่จะดอกและใบ นี้แม่น้องไอติมก็พาเพื่อนๆมาสำรวจมังคุดอีกวันหนึ่งเนาะทุกคนก็ถือว่ามังคุดมันก็ออกมาเรื่อยๆทุกคน ถ้าเราเป็นใบที่ไม่ได้แก่จัดนี่ก็มังคุดเขาจะทยอยออกมาเรื่อยๆ ถ้าเป็นใบที่เขาแก่จัดๆอ่ะ เขาก็จะออกมา รวมใบและดอกเราก็ ต้องบำรุงเขาไปนะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปกักน้ำเขานะเราไม่ต้องไปอดน้ำเขาแล้ว เพราะว่าเขาจะได้ส่งเสริมให้ใบเขาอ่ะ เพราะบางต้นอ่ะมันเขาไม่มีใบอยู่แล้วเราก็จะได้เขาออกมา มีใบและดอกเขาจะได้ พัฒนาเขาต่อไปไงเราไม่ต้องไปอดเขา ถ้าเราไปอดเขานะ แล้วเขาออกมาขนาดนั้นน่ะเรายังไปอดเขาอ่ะ เขาอาจจะเครียดแล้วเขาอาจจะเป็นดอกไฟเลี้ยวเนาะดอกดกมากอ่ะ ก็คือไม่ได้มีคุณภาพอะไรเลยนะถ้าเป็นดอกอย่างนั้น ไม่มีคุณภาพเลย เขาจะเป็นดอกโป๊เทียน คือเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวอ่ะพี่น้อง เหมือนตาอย่างเงี้ยเขาจะออกมา เขาจะออกมา5 ดอกเลยเนี่ย ดอกใหญ่ก็ร่วงดอกเล็กก็เก็บไว้เขาจะสลัดทิ้งอ่ะ ถึงตอนนั้นน่ะเนาะ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคทุกคนต้นนี้ก็เขาสมบูรณ์ทั้งใบและดอกเขาใบเขาก็ได้แล้วทุกคน ก็ถ้าเขาออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค เนี่ย ต้นใหญ่ ก็จะมีอีกรุ่นนี้ทุกคนก็มาไม่เยอะนะ มันก็มีที่บานไปแล้วก็มี บางต้นก็มีอยู่ประมาณ5 ดอกถึง6 ดอก บางต้นอาจจะมี10 ดอกอย่างเงี้ยเขาจะเป็นรุ่นแรกของเขานะ รุ่นเนี้ย ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นของเขาจะตามเขาใกล้จะบานและลักษณะแบบเนี้ยไม่เยอะค่ะรุ่นเนี้ยไม่เยอะค่ะบางคนน่ะ สุกตอนไหนยังไม่รู้เลย ก็ปล่อยให้ร่วงไปแต่บางคนที่เขาทำมังคุดเขามีน้อยอ่ะเขารู้เลยว่าต้นนี้มีกี่ลูกกี่ลูก พอเก็บไปก็ ไป ใส่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยไปขายก็จะแพงหน่อยพอมังคุดเริ่มออกเยอะๆก็จะถูกหน่อยทุกคนแต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลางานเยอะจะมาไล่เก็บทีละลูก วันละ 2-3 ลูกอย่างนี้มันก็ไม่ได้ทุกคน เพราะอันนี้คือเป็นรุ่นแรกรุ่นที่แบบว่า หายากอ่ะมันสุกน้อยอะเนาะเพราะต้นหนึ่งก็มีอยู่2 ลูกมั่ง3 ลูกมั่ง เราไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามังคุดเยอะแยะอย่างนี้เราจะไปจำทุกนั่นก็ไม่ได้ อะสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนวันนี้มาสำรวจมังคุดก็ถือว่าสวนที่แม่น้องไอติมทำนี้เขามีมังคุดอยู่700ประมาณ750ต้นตอนเนี้ย ก็ถือว่าออกมา ก็ เท่าที่ดูที่ออกมาหลุดแล้วนะทุกคนที่หลุดมั่งแล้วที่หลุดแล้วที่ว่าเราคาดว่าหลุดแล้วอ่ะก็คือเกือบครึ่งต่อครึ่งแล้วทุกคน นี่ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วเราต้องรอราคาแล้วทุกคน มันขึ้นอยู่กับใบที่สวนของท่าน เป็นใบแบบไหนนะทุกคนเนาะแต่ว่า มันก็ถือว่าออกมาง่ายออกง่ายไม่ต้องไปบังคับอะไรเขามากมายแค่เราอดน้ำเปิดดอกครั้งเดียว2 ครั้งก็พอ เราไม่ต้องไปบังคับเขามากปีนี้เพราะว่าเขาได้อากาศนะทุกคนเขาได้อากาศอากาศดีฝนฟ้าอากาศเขาดีเขาไม่ชื้นมาก เนี่ยเขาไม่หนาวจัดอ่ะคือว่าเย็นธรรมดาแต่เขามีความอบอุ่น มีลมกระโชกโยกนิดๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าออกดอกง่าย เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสำหรับสำรวจมังคุดเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สบายดี